สวัสดีครับ ดูเรามาชมพระองค์เล็กกันบ้างดู เล็กกว่าเล็บอีกผมอีกนะครับ อ่า หลายท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ เออ นะ องค์นี้เป็นพระนะครับเขาเรียกว่า พระพิจิตรเม็ดน้อยหน่านะครับ พระพิจิตรเม็ดน้อยหน่านะครับ อันนี้หลัง หลังยันอุนะครับ หลังยันอุ เล็กมากนะครับ ต้องบอกว่าเล็กมาก เดี๋ยวผมซูมมาเล็กมากนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ ผสมผงใบลานนะครับ เนื้อออกดำนะ มีรอยนิ้วมือในการกดนะครับ มีความเป็นธรรมชาตินี่ครับ ดูพระเก่าเราต้องดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ กุวัดศาลาปูนนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ จังหวัดอยุธยา พระนี้ก็บอกสร้างมา สามถึงสี่ร้อย ปีแล้วนะครับ สามร้อยถึงสี่ร้อย ปีแล้วนะ เป็นพระขนาดเล็กนะครับอ่าก็พุทธคุณรอบด้านนะครับ แขวคาดเมตตามหานิยมนะครับ คงกระพันชาตรี